สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ มื้อนี้อาอ้อยก็มาถ่ายความคืบหน้าของบ้านอาอ้อยค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่พี่น้อง เพราะว่าของก็ยังบ่ได้ย้ายเข้ามาอยู่หลายค่ะพี่น้อง พอมานอนเฝ้าอยู่ อันนี้จะเอาโต๊ะไว้ให้คุณยายไว้นอนดูทีวีนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำคุณยาย อันนี้ห้องดีเจโจ้ ดีเจโจ้ก็ยังบ่ได้ย้ายมาอยู่หรอกค่ะพี่น้อง มีแต่หลานน้อยมานอนเล่นนะคะ หลานน้อยมานอนเล่น อันนี้ห้องเก็บของค่ะพี่น้อง ล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวอ้อยสิให้เบิ่งความคืบหน้านะคะ อันนี้ห้องลูกชายของอาต้อยค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นพุ้นน่ะ ห้องเพิ่น แม่เพิ่นซื้ออันน่ะ เตียง ซื้อชุด นี่ สวัสดีค่ะ อาอ้อยค่ะ นี่พี่สาวค่ะกับพี่เขยนะคะ ผู้ที่ส่งเงินมาให้อาอ้อยเฮ็ดเฮือนค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่สาวกับพี่เขยมากๆ ค่ะ เพิ่นก็ซื้อของมาให้ใส่ห้องลูกชายเพิ่น ห้องอาอ้อยยังบ่สมบูรณ์ค่ะพี่น้อง ยังขาดหลายอย่างค่ะ อาอ้อยก็มานอนเฝ้า ยังย้ายมาบ่ครบหมดค่ะพี่น้อง ก็เป็นห้องลูกชายเพิ่น เพิ่นก็ส่งเงินมาซื้อให้ครบชุดหมดทุกอย่างเลยค่ะ ห้องลูกชายเพิ่นนะคะ เดี๋ยวของอาอ้อยนี่พี่สาวก็จะทยอยซื้อให้ค่ะพี่น้อง เป็นอย่างๆ ไป ครัวก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แอร์เขาก็ยังบ่มาติดให้ เพราะว่าอาอ้อยสิติดพุ้นน่ะช่วงใกล้ฮ้อนจักหน่อยอยู่ ครัวก็ค่อยๆ เมี้ยนพี่น้อง ยังบ่แล้วนะคะ อาอ้อยก็ย้ายตู้เย็นมาไว้นี่พุ้น ยังเก็บบ่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ยังบ่เป็นกิจจลักษณะ พุ้น ของหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องเก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เนี่ยพี่น้อง ยังบ่แล้วเด้อจ้าเด้อ ยังบ่สมบูรณ์ ย้านพ่อแม่พี่น้องคิดถึงอาอ้อยว่า อาอ้อยหายไปไสน้อ คือเงียบแท้ ที่เงียบนี่บ่แม่นหยังค่ะพี่น้อง ที่เงียบนี่เพราะว่าอาอ้อยเมี้ยนบ้าน แล้วก็คางานพร้อม คางานเฮ็ดงาน ยากงานช่วงเลือกตั้งค่ะพี่น้อง ก็เลยยากอยู่นะคะ เดี๋ยวให้อาอ้อยค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆทำไปก่อนจ้ะ ยังเก็บบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดนี่ค่ะ อันนี้ได้โต๊ะให้คุณยายนั่ง ไว้คุณยายนั่งนะคะ นั่งดูทีวีของเพิ่นตามภาษาเพิ่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งความคืบหน้ากับอาอ้อยนะคะ ห้องอาอ้อยก็ยังบ่สมบูรณ์ ให้มันแล้วก่อนค่ะ ห้องอาอ้อยก็มี ยังอยู่ตรงหอพักอยู่ แล่นไปแล่นมาอยู่ค่ะ ยังบ่แล้ว หลายของหลายครับพี่น้อง ครอบครัวใหญ่ค่ะ ครัวก็ยังบ่แล้วนะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปก่อน ย้านพี่น้องคิดถึงอาอ้อยนะคะ